เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่แบบอยากจะคุยกับคนในครอบครัวดีๆ นะ แต่ไม่รู้ทำไม คุยไปคุยมากลายเป็นเรื่องใหญ่ไปซะงั้น วันนี้เรามีเทคนิคการสื่อสารที่แบบง่ายมากแต่ทรงพลังสุดๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนการคุยที่ตึงเครียดให้กลายเป็นความเข้าใจกันมากขึ้นครับ โอ้โห มันน่าหงุดหงิดจริง ๆ เลยนะครับ คือเราตั้งใจดีมากเลยนะ อยากจะเปิดอกคุยกัน แต่กลายเป็นว่ายิ่งคุย ยิ่งแย่ลงไปอีก สุดท้ายจบลงด้วยการเถียงกัน แล้วก็เหลือแต่ความรู้สึกแย่ๆให้กัน มันไม่โอเคเลยใช่ไหมครับ แล้วรู้ไหมครับว่าหลายครั้งเลยนะ ที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคำพูดที่เราเลือกใช้ออกไปเนี่ย มันดันกลายเป็นกับดักทางการสื่อสารซะเอง มันเหมือนกับการค่อยๆ ก่อกำแพงขึ้นมาทีละก้อนๆ แทนที่จะสร้างสะพานเชื่อมใจกัน สุดท้ายก็คุยกันไม่รู้เรื่องไปต่อไม่ได้ เอาละครับ แล้วตัวการของเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือสิ่งที่เรียกว่า you message ครับ ใช่แล้วครับ you message หรือถ้าให้พูดง่ายๆ ก็คือ ประโยคที่เริ่มต้นด้วยการชี้นิ้วไปที่คนอื่นนั่นแหละทำไมเธอ คุณไม่เคย อะไรแบบนี้ มันคือภาษาของการตำหนิแบบเต็มๆเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ พอมีคนพูดกับเราขึ้นมาว่า คุณ ปุ๊บเนี่ย สมองเรามันจะสั่งการอัตโนมัติเลยครับ ให้เข้าสู่โหมดตั้งป้อมป้องกันตัวทันที มันรู้สึกเหมือนโดนกล่าวหาซึ่งซึ่งหน้าเลยอะเนาะ แล้วพออีกฝ่ายเขาตั้งการ์ดสูงขนาดนั้นแล้ว การจะคุยกันดีๆ ให้เข้าใจกัน มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในเมื่อมีปัญหามันก็ต้องมีทางออกใช่ไหมครับ และทางออกที่ว่านี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยครับ เรียกว่า I message มันเหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะมาช่วยไขประตูแห่งความขัดแย้ง และเปิดทางไปสู่ความเข้าใจกันและกัน หัวใจหลักของ I message เนี่ยมันง่ายนิดเดียวเลยครับ คือการเปลี่ยนมุมมองของเราเอง แค่เปลี่ยนจากการชี้นิ้วไปที่คนอื่น มาเป็นการหันกลับมาบอกเล่าความรู้สึกของตัวเราแทน คือเราไม่ได้จะไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะ แต่เราแค่กำลังอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อความรู้สึกของเรายังไง แล้วผลที่ตามมานั่นแหละครับ มันทรงพลังมากๆเลยนะ การคุยกันแบบนี้เนี่ยมันจะค่อยๆ ทลายกำแพงที่เคยขวางกั้นเราอยู่ลง แล้วมันก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอยากจะเปิดใจฟังเรามากขึ้น มันเหมือนกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางความรู้สึกขึ้นมา ซึ่งนี่แหละครับคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลย ของความสัมพันธ์ที่แข็งแรงในครอบครัว และส่วนที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือเทคนิคนี้มันไม่ได้ยากเย็นซับซ้อนอะไรเลยนะ มันมีสูตรสำเร็จง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเองครับ เป็น 3 ขั้นตอนที่ใครๆ ก็เอาไปใช้ตามได้ แล้วรับรองเลยว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมาก โอเค มาดูกันเลยครับ สูตร 3 ส่วนที่จำง่ายมากๆ 1. เริ่มต้นด้วยความรู้สึกของเราก่อนเลยครับ ฉันรู้สึก 2. ตามด้วยการอธิบายพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นแบบชัดๆ เลยนะ ไม่ต้องเหมารวม เมื่อ และสุดท้าย 3. บอกไปเลยครับว่าเราต้องการอะไร ฉันอยากให้ หรือฉันต้องการ ง่ายๆ แค่นี้เลย เห็นความต่างไหมครับ มันชัดเจนมากเลยนะ คือแทนที่เราจะพูดว่า ทำไมไม่เก็บของเล่นเลย ขี้เกียจจริง ๆ ซึ่งมันคือการโจมตีกันชัดๆ ลองเปลี่ยนมาใช้สูตรของเราดู แม่รู้สึกเหนื่อยและก็กังวลใจนะ นี่คือความรู้สึก เวลาที่เห็นของเล่นเต็มพื้นไปหมด นี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้น แม่เลยอยากให้เรามาช่วยกันเก็บให้บ้านเรียบร้อยหน่อย นี่คือความต้องการ เห็นไหมครับ บรรยากาศมันเปลี่ยนจากที่กำลังจะทะเลาะกันเนี่ย กลายเป็นการชวนมาช่วยกันทันทีเลย หรือกับคู่รักก็ใช้ได้เหมือนกันเป๊ะเลยครับ แทนที่จะพูดประโยคชวนทะเลาะอย่าง เธอไม่เคยสนใจฉันเลย ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดู ฉันรู้สึกเหงานะ แล้วก็น้อยใจนิดหน่อย บอกความรู้สึกไปก่อน เวลาที่เราไม่ค่อยได้คุยกันเหมือนแต่ก่อนเลย ระบุพฤติกรรม ฉันอยากให้เรามีเวลาดีๆด้วยกันมากกว่านี้ บอกความต้องการ เห็นไหมครับว่าแบบนี้มันเป็นการเปิดประตูให้ได้คุยกัน ไม่ใช่การเปิดศึกใส่กัน ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าจะเอาไปใช้กับเด็กๆล่ะ จะต้องทำยังไง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะปรับเทคนิคนี้ให้เข้ากับเด็กแต่ละวัยได้ยังไง เพราะถึงสูตรมันจะเหมือนกันนะ แต่ว่าวิธีการสื่อสารเนี่ยก็ต้องปรับให้เข้ากับเขาด้วย เริ่มจากเด็กเล็ก ๆ เลยนะครับ วัย 1-3 ขวบเนี่ย หลักการสำคัญเลยก็คือ ต้องง่ายและสั้นเข้าไว้ครับ คือเขายังไม่เข้าใจอะไรที่มันซับซ้อนหรอก แต่เขาเก่งมากนะ ในการรับรู้อารมณ์จากน้ำเสียงแล้วก็คำพูดสั้นๆ ชัด ๆ ของเรา เห็นไหมครับว่าประโยคสั้นๆ แบบเนี้ยแม่เสียใจนะ ความรู้สึก เวลาหนูขว้างของเล่น พฤติกรรม แม่อยากให้หนูวางมันลงเบาๆนะคะ ความต้องการ มันมีครบทั้ง 3 ส่วนเลยนะ แล้วมันตรงจุดกว่าการไปดุเขายาวๆเยอะเลยครับ แถมยังเหมือนเป็นการสอนให้เขารู้จักอารมณ์ของคนอื่นไปในตัวด้วย สุดยอดเลย แล้วถ้าข้ามมาที่อีกฝั่งหนึ่งเลยล่ะครับ วัยรุ่น วัยที่หลายคนบอกว่าท้าทายที่สุดสำหรับวัยนี้เนี่ยหลักการสำคัญมันจะเปลี่ยนเป็นนิดหน่อยครับ คือเราต้องลดการสั่ง แล้วเพิ่มการสะท้อนความรู้สึกของเราเข้าไปแทน ที่สำคัญคือต้องให้เกียรติเขาด้วย เพราะวัยรุ่นน่ะเขาจะต่อต้านทันทีถ้าโดนสั่ง แต่เขาจะยอมเปิดใจคุยนะ ถ้าเขารู้สึกว่าเรายอมรับในความคิดของเขา ดังนั้นการใช้ iMessage กับวัยรุ่นเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับการสร้างสะพาน ให้เราได้เดินไปหาเขาครับ เราไม่ได้ไปสั่งเขา แต่เรากำลังชวนเขาคุย เหมือนเป็นเพื่อนกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันได้ผลดีกว่าการไปบ่นหรือออกคำสั่ง ที่เหมือนกับเรากำลังผลักเขาออกไปไกลขึ้น คนละเรื่องเลยครับ และสุดท้ายนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำเลยก็คือ เป้าหมายของการคุยกันในครอบครัวเนี่ย มันไม่ใช่การเถียงกันเพื่อหาว่าใครจะชนะนะครับ แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันต่างหาก แล้วก็เพื่อให้การใช้ iMessage ของเราเนี่ยมัน work จริง ๆ นะครับ มีข้อควรจำนิดหนึ่งคือทุกคำที่พูดต้องออกมาจากความรู้สึกจริง ๆ นะ ไม่ใช่พูดไปประชดไป อันนี้ไม่เอานะครับ แล้วก็อย่าลืมพวกคำว่าตลอดหรือไม่เคยเลยคำพวกนี้ตัวดีเลยครับ ให้เราโฟกัสแค่เรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้าพอ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ น้ำเสียงของเราครับ ต้องเป็นน้ำเสียงที่นุ่มนวลแสดงความห่วงใย ไม่ใช่การไปตัดสินเขา พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหัวใจของการเป็นครอบครัวเดียวกัน มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องชนะในทุกการโต้เถียง แต่มันคือการที่เราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันให้ได้ต่างหากครับ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ iMessage จะเข้ามาช่วยให้เราทุกคนทำได้ดีขึ้น